สวัสดีครับ ไม่ได้ทำวิดีโอนานเนาะซึ่งวิดีโอเนี้ยที่ผมจะทำเนี่ย ผมจะทำไอตัว n8n นะครับ โดยเพราะว่า n8n ตัวเนี้ย ใครๆก็อยากใช้นะ เพราะว่ามันใช้ง่าย มัน low code มันเป็น workflow ลากวางเนาะทีนี้ฮะผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำบนเครื่องตัวเองก่อน ถ้าใครคิดว่าทำแล้วอ้อมันดีนะ มันเจ๋ง ผมแนะนำให้ไปเช่า cloud นะ cloud ของเขาเองนั่นแหละ ก็คือ n8n Cloud นั่นแหละ แต่ถ้าใครมีความรู้ด้านการขึ้นเซิร์ฟเวอร์ อ่ะ ก็ไปเช่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ขึ้นตั้งแต่ OS เลย <laughs> เพราะว่าถ้าใช้แชร์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าแชร์เขาทำมาให้ไว้หมดแล้วเนาะ จะไปติดตั้งอะไรอย่างนี้มันไม่น่าได้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบาย concept ในการทำให้ดูในตัววิดีโอที่เกี่ยวกับ n8n นะ ผมจะแบ่งเป็นแต่ละ EP ซึ่ง EP แรกเนี่ย ผมจะพาทำติดตั้ง ngrok แล้วก็ตัว n8n เนาะ ทีเนี้ยพอ EP 2 เนี่ย ผมก็จะใช้เครื่องมือของ n8n ที่เกี่ยวกับ HTTP เนาะ Http request เพื่อที่ผมจะไปดึงเอา URL ที่เป็น PDF เนี่ย มาทำให้เป็น embedding นะ embedding ก็คือการทำให้ตัว text ที่ extract ออกมาจาก PDF ของเราอะให้เป็น vector ใช่ไหมครับ หลังจากได้ตัว vector ปุ๊บ ผมก็จะเก็บตัว vector เนี่ย เข้าไปไว้ในตัว db vector ซึ่ง db vector ที่ผมจะติดตั้งในวิดีโอนี้คือตัว Postgres นะ ผมจะติดตั้ง Postgres ให้เป็น db vector หลังจากติดตั้ง Postgres แล้วปุ๊บ ผมก็เก็บตัว vector ลงไปในตัว Postgres ใช่ไหมเรียบร้อย อันนี้คือ1 flow เสร็จละ ต่อมา flow ที่ 2 คือผมจะทำแชทนะ chat message เพื่อที่จะพิมพ์ถามว่า ไอตัว PDF ที่เราเก็บลงไปใน db vector เนี่ย มันจะตอบเนื้อหาของ db vector นั่นออกมาให้เรานะ เออ ทีเนี้ย มันก็จะมีตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนเป็นความจำระยะสั้น หรือว่าเป็นความจำระยะสั้นนี่แหละพูดง่ายๆ ก็คือ memory ผมก็จะใช้ Postgres เหมือนกัน เวลาเราแชทปุ๊บใช่ไหม เช่น เราแนะนำตัวของเราไป แล้วทีเนี้ยเราถามย้อนกลับว่าสิ่งที่เราแนะนำไปนั่นน่ะคืออะไร ไอตัวโมเดลเนี่ย มันก็จะตอบกลับมาโดยการวิ่งเข้าไปหา Memory ตัวเนี้ยมาตอบเรานะครับ โดยที่มันยังไม่ได้วิ่งไปหาตัว DB Vector นะ ที่จะไปควานข้อมูลออกมาให้เรา อ่ะ คอนเซปต์ก็ประมาณนี้ครับ โอเค มาเริ่ม EP 1 นะ EP 1 ก็คือผมจะติดตั้งตัว ngrok แล้วก็ n8n นะ โอเค เริ่มแรกก็เข้าไปที่เว็บของ ngrok ครับ เปิดตัวนี้ก่อนก็ได้ หรือว่าเข้าไปสมัครอะไรเรียบร้อยนะ ผมสมัครเสร็จแล้ว ผมได้โทเค็นอะไรเรียบร้อยแล้ว ผมล็อกอินได้เลยนะ เพราะว่าผมมีโทเค็นของผมแล้ว แต่ถ้าใครยังไม่มีบัญชีก็สมัคร โอเค แล้วก็scroll ลงมาส่วนของเวอร์ชัน3 ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้กัน Copy ไปวาง โอเค ผมสร้างโฟลเดอร์ก่อน โฟลเดอร์โปรเจกต์ เราก็เปิด VS Code ไหนดี n8n อยู่ไหนนะ n8n ทีนี้สร้างไฟล์ ngrok.yml แล้วก็เอามาวางนะที่ก๊อปเมื่อกี้นี้ API key ไม่ได้ใช้ แล้วก็ไปก๊อปตัว token auth token ที่เราอยู่ใน ngrok ออกมานะครับ มันมีอยู่นะ ผมจำไม่ได้ว่าอยู่เมนูไหน แต่ก็ไม่ต้องหาหรอก นี่ นี่มันก็จะแนะนำไฟล์ แนะนำเรา ก็ไปก๊อปออกมา ทีเนี้ยผมจะติดตั้ง n8n บน Docker นะ แล้วก็เปิด n8n Docker ผมจะไม่ได้เขียนแบบนี้นะ ผมจะเขียนเป็น Docker Compose เป็นไฟล์ Docker Compose ผมหาก่อนมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน นี่ Docker Compose ผมจะใช้แนวนี้แหละ แต่ไม่ได้ตามเขาทั้งหมดนะ โอเค ตั้งชื่อ n8n ชื่อของคอนเทนเนอร์ ชื่อของคอนเทนเนอร์นะครับ เวลา build ออกมาจาก image แล้วอะผมตั้งชื่อนี้ แล้วก็ตัวถ้าเป็น Docker ใน Windows อะครับ เวลาเราจะใช้กัน เช่น สมมุติว่า Service Docker ก้อนนี้ สมมติเรามี Docker อยู่ Image อยู่ 2 ก้อนเนาะ ถ้าเราอยากจะใช้ Service ของอีกก้อนหนึ่งอะมันจะใช้ตัวนี้ host.docker.internal แล้วตามด้วย port โดยที่ port ของตัว n8n ที่มันรันอยู่ มันคือ port 5678 โอเค ก็ใส่ 5678 ไป แค่นี้เราเตรียม ngrok ไว้เท่านี้ละ โอเค ทีนี้เราก็มา build ตัว ngrok ขึ้นมา เพื่อให้เราใช้งาน ngrok ได้นะ เปิด ผมไม่มั่นใจว่าเอาเป็น PowerShell นะทุกคน PowerShell มันจะมีคำสั่ง docker run clear -it -v เล็กนะครับ แล้วตามด้วย path ของไฟล์ ngrok.yml ของเราว่าอยู่ที่ไหน ก็อยู่ตรงนี้ก็มาก๊อปก็วางไป แล้วก็ตามด้วยชื่อนี้นะ ของเรา แล้วก็ ngrok yml แล้วก็ตัว image ของ ngrok ที่อยู่บน Docker นะ ตัว image นะ ตอนนี้คือ ตัวผมยังไม่มี image ngrok นะ ก็คือต้องไปโหลดของมันมานั่นแหละ โหลดจาก hub มันมา Docker Hub มา ngrok/ngrok หรือว่าใครอยากรู้ว่ามันคืออะไรก็มาตรง Docker Hub แล้วก็พิมพ์ ngrok นะฮะ ngrok กดเข้าไปดู ก็คือตัวนี้ คือตัวนี้นะครับ คือตัวนี้ ผมก็ใช้คำสั่งนี้แหละ เมื่อกี้เนี่ยใช้ตัว G R T config นะฮะตรงนี้ทำให้ถูกนะครับว่า path ของเราอยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้ แล้วก็รอให้มัน pull ไป เราก็จะได้ตัว URL ของ ngrok อะออกมาใช้ เวลาเราไปเปิดที่โน้ตบุ๊กเครื่องอื่นหรืออะไรเราก็ใช้ URL นี้ได้นะครับ เวลาใช้งานตัว n8n แต่ปัญหาก็คือ <laughs> เราจะต้องเปิดคอมเครื่องที่มันรัน ngrok ไว้ ซึ่งมันไม่โอเคใช่ไหม ผมว่าถ้าใช้จริงๆอ่ะ ก็ไปใช้บนคลาวด์ของมันเถอะ แต่ผมเห็นราคาละ หนักอยู่ 24 ยูโร โอ้โห 900 กว่าบาท ใช่ไหม 800 900 โอเค เนี่ยฮะ เราจะได้ตัวนี้มาแล้วนะ ตอนนี้มัน map อยู่ที่พอร์ตเดียวเนาะ พอร์ตตัวนี้ แต่ <laughs> พอร์ตตัวนี้เรายังไม่ออกมาเลย เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างตัว image ของตัว n8n นะ ต่อไปก็มาติดตั้ง n8n นะครับ สร้าง Docker file ขึ้นมานะครับ Docker เอ้ย ไม่ Docker file docker compose yml โอเค ทีนี้ใน docker compose yml ก็กลับมาที่ตรงนี้นะ ก็ขึ้นด้วยคำขึ้นด้วย service นะ โอเค ที่ service ก็จะมีตัว n8n เอาตามเขาแล้วก๊อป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 มาทั้งหมดก่อนครับก๊อปมาทั้งหมดก่อนปื๊ดก๊อปมาทั้งหมด แล้วค่อยๆเคลียร์ลบออกทีละหน่อยทีละหน่อย โอเค port 5678ตัวนี้ไม่ได้ใช้เนาะออก environment host ก็ไม่ต้องกำหนดก็ได้ เพราะว่าใช้ที่เครื่องตัวเองนะ ใช้เป็นอย่างนี้แหละ เหมือนเขาเนาะ แล้วก็เราก็ไปเอา URL ตรงนี้ครับมา ตัวนี้เนาะ URL ที่ ngrok มันให้เรามา วางลงไป อันนี้ก็เป็น เวลาบ้านเรา A เอาขึ้น อ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ บางกอก แบงคอก ต่อไป ถ้าเราอยากจะเอา webhook ไปเชื่อมต่อกับ เขาเรียกอะไรอะเชื่อมต่อกับ third party ข้างนอก เช่น Line Discord เอ้ย Discord มันได้ป่ะผมไม่มั่นใจ Line หรือว่า Telegram ก็เพิ่ม webhook มีแล้วนี่ webhook URL แล้วก็ webhook tunnel URL โอเค tunnel URL โอเค เหมือนกัน ก็น่าจะประมาณนี้ ก็คือพอร์ตตึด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 อ่ะ ตัวนี้ โอเค ตัวเนี้ย เดี๋ยวมันจะไปสร้าง value ที่อยู่ในตัว Docker ให้เรานะครับ ซึ่ง value นั้นอยู่ตรงนี้ โอเค ตัวนี้ผมก็ทำตามคู่มือของเขานะ เขาบอกว่าให้สร้าง local file ขึ้นมา ผมก็สร้าง local file ขึ้นมา โอเค ทีนี้ก็เรียบร้อย เปิดอีก terminal หนึ่งนะฮะ เปิดอีก terminal หนึ่งบวกขึ้นมา terminal ที่ผมจะใช้ terminal ปกติ terminal ไม่ใช่ดิ terminal Git ที่ผมเคยติดตั้งไว้ กดสอบเราอยู่ที่path ปัจจุบันของไฟล์แล้ว เราก็ใช้ docker command นะ docker compose ลบ up -d เพื่อที่ อ๋อ ลืม ยังไม่หมด ผมก๊อปมาไม่หมด <laughs> นี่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 มันสร้าง value ด้วย ก๊อปมาก็ไม่หมด หมดยัง หมดแล้ว enter not allowed service not allowed คืออะไรวะ อ๋อ ดู syntax ผิด แล้วก็รอมันพูมาเราก็จะใช้งานมันได้แล้วเนาะ ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้ว ได้มาแล้ว กลับมาดูที่ตอนนี้มี value นะ value มาแล้ว เข้ามาดูได้ว่าใน value มีอะไรบ้าง แพ็กเกจต่างๆ ไม่ได้ติดตั้งนะ binary database เป็น SQL ก็อยู่บน Docker นี่แหละ Image ก็มี 2 ก้อนเนาะ ก้อนที่มาจากตรงนี้ แล้วก็ build ออกมาเป็น container มี 2 อัน อันนี้ก็คือตัวที่รันตัว ngrok ตัวนี้คือตัวที่เราจะใช้งานนะทีนี้ ถ้าเข้าไปดูในข้างในของมัน กลับมาที่ตอนนี้แล้วก็ copy ตัวนี้ เปิด เราก็จะได้ตัว n8n ละโอเค ทีนี้ก็กรอกอะไรต่างๆ โอเค ตามขั้นตอนแนะนำ setup ของเขา Copy mail ใส่ ชื่อผม password ก็เลือก education engineer คนเดียวเนาะ test ไม่ได้เอาไปใช้ ถูก ชึบ ส่งเมล เดี๋ยว EP 2 แล้วก็ EP ต่อไปผมจะติดตั้งตามเครื่องมือเนาะ มาละ ที่ กดตรงนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าใครกานั้นไปแล้วก็มาตรงที่ setting แล้วก็นี่ แล้วก็กรอกไป โอเค ทีนี้ก็พร้อมที่จะสร้าง flow แล้วครับ เขามี example นะ แต่ example อ่ะ ผมว่ามันจะไปติดตรง Google ไอ้ตรงเอา ไอ้ตรง Google อ่ะ จะต้องไปเอา current key กับ เอ้ยไม่ดิ current key แล้วอะ Client ID กับ Client Secret มาใส่อ่ะ แล้วมัน verify อ่ะ Google ไม่ยอมให้ผ่าน อันนั้นก็ แต่ถ้าผมว่าถ้าเป็นบนคลาวด์ของเขาอ่ะ Google น่าจะยอมให้ผ่านนะ อันนี้ผมก็เริ่ม flow ที่ผมอธิบายก่อนหน้านี้แล้วล่ะ ก็มาตรงนี้ครับ start โอเค เริ่มแรก ผมจะ อันนี้เป็น trigger เรากดเองนะ ผมจะ ดึงเอา PDF URL ออกมานะ ใช้ HTTP request นะ แล้วก็ผมก็ไปเข้า URL งานของผม เปิดอีกเบราว์เซอร์หนึ่งอะ ผมจำ URL ไม่ได้ มันอยู่ใน Git ผมอะที่ผมเคยสอนไปก่อนหน้านู้นอะอัปโหลดไฟล์อะไรนั่นอะ ในวิดีโออะ ผมก็จะไปเอานั่นแหละมาใช้ ไฟล์ PDF ที่ผมมี เนี่ยเนาะ ลิงก์เนี่ยที่ผมเคยทำสอนไว้ในวิดีโอ โอเค ผมก็เอาตัวนี้ เดี๋ยวผมลบออกก่อน จะเหลือไว้ที่ใช้เดียว กลับมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางลงไป แล้วก็ เปลี่ยน response ออกมาเป็นไฟล์เนาะ เราจะเอาไฟล์ไปใช้ โอเค แล้วก็กลับไปก่อน ทีนี้ ลองเล่นมันนะฮะ ตึ๊ด จึ๊บ โอเค เนี่ยเราหลังจากที่เราวิ่งมาที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ดึงปุ๊บมันจะได้เป็นไฟล์ออกมาอย่างนี้ ทีเนี้ยเราจะต้องทำให้มันเป็นเวกเตอร์นะ เวกเตอร์ มันจะมีเครื่องมือหนึ่งตัวนี้ครับ AI ใช้คำว่าอะไรนะ Vector นี่ Postgres PG Vector Store มันใช้ตัวนี้เพื่อที่จะ add document เข้าไปนะครับ เนี่ยมันคือตัวนี้ แล้วตัวเนี้ยก็คือโมเดล ตอนเนี้ยเครื่องผมอ่ะมันไหวไง ก็คือ ทีนี้เวลาใช้งานใน Docker นะ ผมก็ที่ผมบอก มันจะใช้ตัวนี้ กลับมาที่ตรงนี้ มันใช้ตัวนี้ โอเค ตัวนี้ผมติดตั้ง Ollama ก็คือถ้าคนอยากจะใช้ Ollama นะ ผมว่า พิจารณาเครื่องของตัวเองก็ได้นะครับ ถ้าเครื่องของตัวเองอ่ะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีทรัพยากรมากพออ่ะ ตอนนี้เครื่องผมมันโอเคไง มันเร็วนะ Ollama ผมติดตั้ง Ollama นะครับ ซึ่ง Ollama ผมโหลดมาใช้อยู่ 2 โมเดลเนาะ มีตัว Llama 3.1 อันนี้ตัวแรกเลย คือเครื่องผมมันมี Ollama แล้วเครื่องผมทรัพยากรเครื่องผมมันไวไง แต่ถ้าผมว่าถ้าคนใช้โน้ตบุ๊กอะแล้วมาทำตามที่ผมอะ ถ้าใช้ Ollama ก็จะไม่ work เพราะว่ามันช้ามาก ใช่ไหม เพราะว่าเครื่องเรามันไม่เพียงพอ แต่เครื่องผมมันเพียงพอไง ผมก็เลยใช้ Ollama นะ แต่ถ้าใครเดี๋ยวผม ตอนเนี้ยในวิดีโอเนี้ยเดี๋ยวผมทำ Ollama ให้ดูก่อน แต่ถ้า flow มันจบแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวโมเดลอะ embed อะไปใช้ของตัวเจ้าอื่นก็ได้ นะครับ มันมีเจ้าไหนบ้างเดี๋ยวผมดูก่อนนะ โอเค คงจะต้องใช้ Ollama <laughs> เพราะว่าตัว embedding ของ OpenAI อ่ะ มันอันนั้นอ่ะ มันเสียตังค์เนาะ ผมไม่มั่นใจว่าจะทำตามวิดีโอผมได้หรือเปล่าเนี่ย ขั้นตอนเนี้ย ผมมีตัวฟรีหรือเปล่าอ่ะ ตัวนี้ตัวฟรีไหมอ่ะ ดูกันนะ ผมไม่มั่นใจมันมีตัวฟรีให้ใช้หรือเปล่าอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ ต้องไปลงทะเบียนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละไอตัว embedding Cohere เนี่ย มีปะวะ ถ้าใครใช้ Ollama ได้อะ ก็คืออ๋อ มันมี request demo ครับ ไปลองสมัครแล้วก็ไปเอาคีย์เขามาใช้ก่อนก็ได้นะ ตัวเนี้ย ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ แค่ลอง test ที่เครื่องเราก่อนนะเนาะ เนี่ย อันนี้คือสมัครใช้บริการนะ อันนี้คือผมใช้ Ollama ไง แล้วเครื่องผมมัน work ไง มันไม่ได้นาน มันไม่ได้ช้าอะไรอ่ะ หลังจากที่กำหนด Ollama นะ ถ้าเครื่องใครไหวนะครับ หรือว่าลองก่อนก็ได้ ติดตั้ง Ollama นะครับ โอ Llama ถ้าเป็น Windows นะ ถ้าเครื่องวันนั้นใช้ Windows นะ ดาวน์โหลดติดตั้งเหมือนโปรแกรมอื่นๆปกตินะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้ว ลองเข้ามาที่ตัว Terminal ของตัวเองนะ เจ้า Ollama แล้วก็ลองพิมพ์คำสั่งว่า Ollama list ถ้ามันขึ้น ตรงนี้อย่าเพิ่งไปสนใจนะ ถ้ามันขึ้นประมาณนี้แสดงว่า Ollama เราใช้งานได้แล้วนะ ทีนี้ Ollama มันจะใช้ service อยู่ที่พอร์ต 11434 นะOllama มันจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็หลังจากที่ตัวเองติดตั้งเสร็จแล้ว ก็เข้าไปโหลดตัวโมเดลนะ มาตัวโมเดล ผมแนะนำให้โหลดตัวนี้ Gemma ตัวนี้กับตัว Llama 1ที่ผมใช้เมื่อกี้เนี่ย เพราะว่ามันขนาดมันค่อนข้างมันไม่เยอะมาก วิธีการดาวน์โหลดใช่ไหม มาที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เข้ามาที่โมเดลของมันนะ แล้วก็มี terminal เราเปิดไว้แล้วใช่ไหมตัวนี้ ลอง Copy ตัวนี้ครับ Ollama ตัวนี้ Copy อย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปใส่ใน terminal ของเราอย่างเงี้ย แล้วก็ Enter อย่างมันก็จะดึงโมเดลมาที่เครื่องเรา โอเคนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเราลองใช้คำสั่ง Ollama list ถ้าเราเห็นชื่อโมเดลที่เราติดตั้ง ก็แสดงว่าเราติดตั้งเสร็จแล้วพร้อมใช้งานแล้วนะ โอเค มากลับมาตรงนี้ อันนี้ผมติดตั้งตัวนี้แล้วนะปึ๊บ แล้วก็ผมใช้โมเดลที่ผมมีในเครื่องผมมีโมเดลอยู่สองอันผมใช้ตัวนี้นะปึ๊บโอเค ทีนี้ลองรันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ายังไม่ได้ติดตั้งตัว service ของ Postgres Vector นะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะตัดคลิปนะที่ EP 1 ถึงเท่านี้ แต่ แล้ว EP 2 ผมจะพาติดตั้งตัว Postgres PG Vector Store นะครับ โอเค เจอกัน EP 2 ครับ